เห็นไหมคะพอทุกท่านเปลี่ยนเสื้อผ้ามันสดใสขึ้น มันก็ดูมีสีสันชีวิตดูมีอะไร ชีวิตดูมีอะไร
ทีมองนี้
โจทย์นี้คือถ้าคุณต้องซ้อนมอเตอร์ไซค์ Honda Scoopy i ไปเที่ยวทะเลจะแต่งตัวอย่างไร
ไม่มองไม่มอง
เรียกได้ว่าทุกคนหนักมากทีเดียว ถ้าเจอคงแวะคุยด้วย นะคะ และเราจะทำการคอมเมนต์ค่ะ รบกวนเริ่มจากพี่หนึ่งค่ะพี่หนึ่งค่ะ เริ่มจากที่สุดของฉัน พี่ตุลของน้องโอปอในชุดนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ถามจริงๆเลยนะครับ
โหดร้าย
ว่าเลือกเองจริงๆเหรอ
พี่ตุลเป็นชายมีสไตล์ค่ะพี่หนึ่ง พี่หนึ่งจะด่าว่าพี่ตุลหนูน้องลง อย่างนี้อย่างนี้
เอาเป็นว่ากล้าแล้วกันนะครับไม่กลัวตกไม่กลัวตกรถ
ขอบคุณพี่หนึ่งค่ะ ก็ใส่ขาสั้นขนาดนี้ต้องกล้ามากนะคะพี่หนึ่งค่ะ รบกวนอีกท่านกับคุณมัดหมี่ค่ะ
แค่อยู่
แค่นั้นเหรอคะพี่หนึ่ง
พอแล้ว
แค่นี้เลยเหรอคะแสดงว่าสไตล์มันสวยงามนะมัน color light มันดูมีอะไรเนาะ
ทำไมมัดหมี่ใช้สีนะฮะ อยู่3สี
เหลืองเขียวส้มค่ะ
ทำไมใช้แค่3สี
หน้า
ก็ ชอบอะค่ะ ชอบ
พอแล้ว
ชอบเนาะถ้าชอบทำอะไรก็ทำเลยพี่หนึ่ง
เป็นหลาน
อ๋อเป็นหลานโอ้แรงขอเสียงปรบมือพี่หนึ่งและคุณมัดหมี่ค่ะสายใยครอบครัวนะคะล้อมรั้วทุกอย่างนะคะ ก็ชัดเจนไปแล้วสองท่านแต่ว่าทั้งคุณตุลทั้งคุณมัดหมี่ก็ใส่เลือกสีเหลืองสีเขียวเหมือนกันมีความสวยงามทีนี้ค่ะตีหน้าตาเธอพี่นัทคะ น้องจีน่าเป็นยังไงบ้างคะ
ผมไม่ดุนะครับไม่ต้องกลัว
ค่ะแรง
เมื่อยเอามือเอาลงได้ไหม
ดีครับแต่ว่า ขายาวติดนิดนึงผมว่าเดี๋ยว
มันเห็นส้มใช่ไหมมันเห็น
อ๋อไปเกี่ยวซี่ล้อ มีความ concern ถึงความปลอดภัย
แล้วก็น่าจะผูกเชือกรองเท้านิดนึง
พี่เขาห่วง แต่สไตล์ทุกอย่างโอเคใช่ไหมพี่นัท
โอเคครับโอเคครับ
โอเค
ครับเหมาะกับการไปเที่ยวทะเลดีแต่ว่าเพราะมันสไตล์มันออก คือกลัวผิวเสียนิดหน่อย
อ๋อใช่ น้องเขายังมีอะไรให้เสียแต่ถ้าเป็นปอสู้ตาย
ครับผมแต่ว่าน่ารักดีครับโดยรวม
เรารวมน่ารักขอบคุณค่ะ แล้วถ้าเพิ่มน้องทีของปอล่ะคะพี่นัท ที ฉันจะยืนบังน้องทีค่ะ
ผมว่า ไม่มีถุงเท้าน่าจะดีกว่า
เออว่ะ
นะครับ
ชอบที่คุณท็อปณัฐเศรษฐ์ที่ยืนข้างเวทีหัวเราะ support ในจุดนี้
แต่ว่าโทนสีน่ารักดีครับแล้วก็อาจจะออกร้อนไปนิดนึงต้องขับเร็วหน่อยอะไรอย่างเงี้ยถ้าจะขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ
ค่ะ เพื่อให้ลมมันตีแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นโอ้
ให้ลมต้องตีหน่อยไม่งั้นจะค่อนข้างร้อน
นะคะน้องทีลูกขอบคุณพี่นัทค่ะ
ครับขอบคุณครับ
มาที่คุณนีค่ะ คุณนีค่ะแสงทองของดิฉัน เป็นอย่างไรบ้างคะ
คือจีนนี่เขาสวยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ชุดที่เลือกมาเนี่ยก็ค่อนข้างดูเข้ากับเขาพอสมควรเลย แอบมีเซ็กซี่เล็กน้อยแบบว่ามีแบบรูดซิปให้เห็นนิดหน่อย
แรงค่ะจริงค่ะ
แล้วก็เชือกรองเท้านี่ก็ถือว่าขัดแย้งกับสีข้างบนนะคะ ก็ถือว่าให้มันดูมีอะไรมากขึ้น ขาก็สวยอยู่แล้วก็ใส่ขาสั้นก็เซ็กซี่
ทำไมไม่เห็นมีจุดบอดจุดด้อยอะไรเลยล่ะคะ
อาจจะต้องหันหลังค่ะอาจจะมีจุดบอด
ไม่มีค่ะน้องลองดูแล้ว
โอเค
แต่ว่าคนสวยทำอะไรก็ผ่านนะคะขอบคุณคุณนีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จีนเลิศค่ะ และสุดท้ายค่ะผู้ชายที่ถือว่ามาแรงอีกหนึ่งท่านในนาทีนี้น้องก้าวค่ะ อุ้ย จีนไม่มีขื่อมีแปร
สำหรับน้องก้าวเหรอคะมีคำถามหนึ่งอะค่ะอยากทราบว่าถุงเท้านี้ตั้งใจสั้นและยาวอย่างนั้นด้วยอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับปกติใส่ความเร็วให้ใส่อย่างนี้ครับ
อยากทราบเหตุผลนิดนึงอะค่ะ
อ๋อ เท่ดีครับ จริงๆครับจริงๆครับ
จริงๆแล้วดูเป็นคือเขาแต่งออกมาเป็นตัวเขาเองมากเลยนะคะคือเขาอยากที่จะแบบว่าใส่การผสมสีหลากๆสีเข้ามาอะไรอย่างนี้ก็ดูแบบดูเป็นตัวเขาอะค่ะแล้วท่าทางคงกลัวแดดอะค่ะก็เลยต้องมีหมวกอยู่คนเดียว
ตั้งใจครับ ครับเท่ดีครับ
ออกมาก็ดูเข้ากับตัวเขาค่ะ
ดูรวมๆแล้วโอเคใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะน่ารักทำอะไรก็น่ารักค่ะ
โอ้ยแรกต้องจุดนี้ค่ะขอเสียงปรบมือค่ะเซเลบทั้ง6ท่านและท่าน commentator ค่ะ เพราะว่าแต่ละแขกและผู้มีเกียรติทุกท่านลองดูแล้วลองคิดดีกว่าว่าถ้าเป็นตัวเองจะแต่งสไตล์ไหนนั่นเป็นแค่โจทย์แรกค่ะโจทย์ที่2นะคะพี่ตุลยืนขาแบบขาสั้นอยู่นานเชียวโจทย์ที่2ค่ะพอเรานั่งมอเตอร์ไซค์ไปถึงทะเลแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆเราจะจัดเป็นแบบ beach party ให้ทุกคนมาเที่ยวเล่นกัน ควรจะแต่งชุดอะไรกับปาร์ตี้ริมทะเลดี ถ้าพร้อมแล้วไปเลือกเสื้อผ้าค่ะ จับเวลาแล้วค่ะ คุณณัฐเศรษฐ์จะเริ่มเล่นกับเราด้วยไหมคะ เท่จังเลยอ่ะ